แล้ว JYS ครับอยู่ห้องลิงแบบนี้แล้วโดนระเบิดยัดครับ แล้วห้องสะพานมอชิตาโดนเก็บไปด้วยมิกกี้ครับแบบนี้ครับพูดแล้วมิกกี้ครับเก็บทางด้านฟิลิปป้าไปแล้วเหลือ1-3ครับผม อู้แล้วโดนเต็มอิ่ม
เรียบร้อยฮะ
headshot ไปครับ
โอ้นี่คือตอนนี้ผลออกเสมอ และชันเหลียวอะดวล 1-1
โอ้แล้วยิงไม่โดนครับ HZN นะผม
โอ้โหแล้วเฮียเข้าหัวชันเหลียวไปแล้วตอนนี้
ใช่ครับสเปกเตอร์ไปครับผม
อ่านแทบไม่ทันเลยฮะ
ไวเหลือเกินนะผมแล้วมานะซังดึงอยู่ที่บอมเอแบบนี้เฮดเอสไตเกอร์เดินยัดเลยเก็บมานะซังไปแล้วสไตเก็บด้านอาร์เบดแล้วเหลือเฮดเอสไตเกอ้ร์
โอ
วิ่งเทกันไวมากนะ
ใช่ฮะ
ต้องบอกว่ารวบไวมากอ่ะ
ใช่ครับ
ยกโอ้แล้วโดนเก็บไปได้ครับเฮดเอสไตเกอร์ครับผมแล้วสเปกเตอร์เดินจากทางด้านสเตอร์ลิงไปแล้วเหลือเดนิแดกคนสุดท้ายครับผม
โอ้
เคยเล่นโอลีกด้วยนะเล่นพรีเมียร์ลีกด้วยนะดีแดกเนี่ยผมจำได้อยู่นะเพราะมีประสบการณ์นะดีแดกเนี่ย
นะ
โอ้เห็นหน้าเราคุ้นๆนะ
เนี่ยเราเก็บหมดเลยฮะ ได้ฮะ
โอ้ตอนนี้ครับ AMSL ครับผมโอ้แล้วโดครับเก็บแดบไปได้ BF เดิน W ค้างเลยครับผม แล้วดูครับจะมาคุณต้องจ่าเซโดดีครับโอ้โหดู
โอ้โห
XBX แสกครับผม เอาเรื่องจัดแล้ว3 kill ไปแล้วครับโอ้โห
ทีมงานแล้วครับ
โอ้โห bomb site B แตกง่ายหรือเปล่าแล้วการันเก็บทางด้านจ่าเซไปแล้ววางไม่ได้แล้วเหลือเอ้าเหลือ2 kill เอ้าแล้วหันมายิงครับแดบเอาเรื่องจัดเหมือนกันนะแดบบอกก็มาดิ
แต่เหลือตัวลั่นอย่าง BX แอยู่นะ
ดูครับโอดินนะครับหรือว่าทางด้านคาริวูดครับจะบุกบีเหมือนกันนะเป็นจุดปะทะแล้วดูลงบีหมดเลยแล้วดูดิบีมีเหลือแค่2คนแล้วสกาลีเก็บทางด้านชีตมิลไปแล้วโอ้แล้ว XIH จะโดนขึ้นไปยัดครับผมโอดินจะเดินขึ้นไปยัดแล้วโดนบูมครับโอ้แล้วมารัวๆแล้วคาริวูดครับผม โอ้แล้วดู XIH คนสุดท้ายอีกแล้วครับผม
มาหาเหยื่อรายที่2เจอเวลกรินที่นี่แล้วเก็บเวลกรินไปด้วย
โอ้แล้วดูครับผม 2-3ก็เอาอยู่ครับผมแล้วดูครับโอดีจะโดนสกาลีเก็บอีกหรือเปล่าโอ้
เอา
แล้วต้าไคเซอร์2คนกับต้าไคเซอร์ครับผม
3 คิวฮะ
ใช่ครับผม
แล้วจะ4ไหมจะ4ไหมฮะ
โอ้ต้าไคเซอร์ครับผม
เอา
โอ้ 2-3ก็มาดิครับ
น้องเชีย พยายามสแกนหาเจอหรือเปล่าโอ้โหลั่นใส่หัวไปทีนึงฮะโคโยตี้ฟองดูเก็บวาซินีไป โอ้แล้วรัวใส่กันเร็วมากฮะชิเจ็บหนักเหมือนกันตอนนี้ ฟองดูก็รู้ฮะดึงเวลา เจอยิงแล้วโอ้ยเก็บแล้วฟองดู
อุ้ย แล้วเจอผมเอาเรื่องครับมันใส่แว่นมียิ้มเล็กน้อยทำได้แล้วโธ่
คนเดียว4 คิว
แล้วดูครับยันนี่3โดนเก็บไปอีกโอ้โหแล้วแพรรี่ double kill คืนไปครับผม โอ้แล้วดูว่ากุชชี่มันวางเป้าแล้วดูเชิร์ฟจะโดนทางด้านบุยบุยหรือเปล่า
โดนนะ เหลือแพรรี่ฮะ
แล้วเหลือ แฮร์รี่อีกแล้วครับผม
เอาหน่อยฮะแพรรี่ฮะ แล้วเขาเหลือ4 คนนะแล้วก็มายิงหลังชิแบบนี้ เรียบร้อยครับ
ใช่ครับผมแล้วดูกล้องฟองดูครับเฮ้ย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 
น่าจะมือไปโดนนะ
ใช่ครับผม
เลือดเต็มนะได้เปรียบฮะ ดีนะ
โอ้ยดี headshot เฉยเลยครับ
แล้วช่องมันนิดเดียวเองนะดีนครับ
โอ้ย โอ้โหต้องบอกเลยเป็นจุดปะทะจริงๆครับสำหรับทีมนี้
ใช่ครับ อุ้ย
แล้วดูครับเฮนดิกเกมนั่น ดีนไปแล้วดูอุ้ยกุชชี่กระโดดแจกเม็ดทางด้านพลาสติกไปครับผมแล้วเหลือ2-3แล้วด้านเต้าหู้เก็บอุลตร้าแมนไป แล้วรีแลกออนท็อปกลับเข้า A แล้วครับผม แล้วไปไวบนไวเลยหรือเปล่าเพราะเห็นว่าควันแล้วดูครับเกอร์เอครับผมยัดทางด้านอุลตร้าแมนแบบนี้ โอ้แล้วดูเกอร์เอก็หันมายิง
โอ้โอ้ย
double headshot ไปเกือบได้ที่แล้วเหลือคนสุดท้ายครับไอโอลิก
ไอโอลิกฮะ
แล้วเหลือจินนี่กับทางด้านเอสตาเฟียเจ็บตามแบบนี้แล้วบุยบุยเก็บขึ้นไปแล้วเหลือเอสตาเฟียแบบนี้แล้วเจ็บตามเหมือนกันแล้ว
โอ้โห
บุยบุยครับผมโอ้ย โอ้มียิ้มมุมปากเล็กน้อยครับน้องบุยบุย
ยังลั่นเหมือนเดิมครับบุยบุยฮะ
ใช่ครับผมไปแล้ว
โอ้โหแล้วเห็นระเบิดใส่หน้ามาอย่างนี้
อู้แล้วยิงเขาเก็บได้โอ้ย
โอ้ย
แล้วเก็บไป double kill เลยแล้ว bomb B แตกแล้ว TMJ ยกมา แล้วทางด้านอ้อยเก็บ TMJ ไปครับผม
โอ้ย
โอ้แล้วเหลือเม็ดคนสุดท้ายครับผม
โอ้ย
เฮ้ย เม็ดปล่อยพลังครับโอ้โหจะได้ไปอีกคนนึงนะบุยบุยบอกช็อกเลยอ่ะ
นะ <laughs> อ่ะนะ
เดี๋ยวเราจะบิดนะ
ไปดูเกมก่อนดีกว่า
แล้วดูครับแล้วมีเลสเดินมาอย่างนี้แล้วมียังไม่รู้ว่าเจเลสอยู่ใกล้แล้วแคทเปียนระเบิดเก็บไปได้เลดี้พอปไป และเลสนะผมเก็บไปได้อู้แล้ว triple kill ครับผมอาชิเลสนะผม
โอ้ยอาชิเล ส หล่อเลย
อู้ หน้ายังนิ่งอยู่นะ
หล่อเลยนะ
โอ้แล้วหลุดบ้านไปนะครับตรงกลางเหมือนมีช่องโหว่ครับผมแล้ว เข้ามาที่เอแล้วเลดี้คอฟโดนเก็บไปแล้วดูว่าอาชิเลสโดนลุมแบบนี้ win แรกของทางด้านเทียทอนไฟ YGZ จะมาเลยหรือเปล่าครับผม ปิดไม่ลงครับซาเวียอีสปอร์ตครับผม
ช็อตไปดื้อๆเลยเหมือนกันนะ
ใช่ครับผม
โอ้ย อาแคสเปียนะ เก็บเวกเตอร์ไปครับเดี๋ยวประวิตรคนเดียวประวิตรครับเลือดน้อยมากประวิตรเก็บแคสเปียนแบบว่าทัดคิวครับเก็บประวิตรไปจบเลยครับ
3-4ครับสกอร์รวมแล้วตอนนี้ครับผม โอ้แล้วมีระเบิดแต่หลบทันนะผม แล้วดูเจ๋งๆไอ้ช็อตเวกเตอร์ไปครับผม
อุ้ย เอาแล้วยิง
โอ้แล้วดูครับ เฮ้ยมันคล่องเหลือเกินเลยดิครับ
เอ้ย
โอ้ยแล้วปล่อยตัวหลังมาครับผมเอชิเดสเก็บแคทเปียนไปครับผม
คือจะเข้าไปวางเขาก็รู้อยู่แล้วครับ
แล้วครับมีระเบิดบอมที่ไซเอครับผมแล้วเอิร์นเก็บให้นั่นมิกกี้ไปครับผม
โอ้ย
อุ้ยแล้วยูกิเก็บโทนี่ไปหรือเปล่าไม่ใช่ครับผม แล้วมีระเบิดครับผม
ไม่โดนฮะแต่ว่าจะวิ่งใส่เลยครับไม่แก้แล้วฮะ โอ้ยแล้วโอ้ย
โอ้ยแล้วโพนี่เฉยเลยครับ
ทำได้ไงฮะ
โอ้โพนี่
ถ้าเอิญออกมาแบบ
แล้วดูครับเอิร์นเดินเอไวแล้วผมแล้วจะเจอบอมเออีกคนนึง โอ้แล้วดูครับดูนะโอ้โดนน่าเซรับเก็บไปเหมือนจะเอไวครับผม
โอ้
โอ้ แป๊บครับปล่อย skill แล้วครับผมตอนนี้แล้วเราเปิดไม่โดนเอิร์นเลยครับผม ตรงไหนครับผม
นี่เข้ามาแล้วครับ
มาแล้วโบสการ์ดมาตบหลังอู้แล้วโก้โบสการ์ด
อุ้ยอุ้ย โอ้โห
อู้น้องเทียนนะผม
บอกแล้วว่าย่องมาตอนไหนก็ไม่รู้
อู้ timing ครับผม
เป๊ะเลยอะเมื่อกี้
แล้วโบสการ์ดครับผมเหมือนไม่เห็นเจโมด้วยครับ
เปียะฮะเรียบร้อยเก็บไปหนึ่งเจโมเก็บไปหนึ่งเก็บสอง
อูเก็บ2แล้วเหลือกับโบสการ์ดครับผมทางแอร์ครับผม แล้วดูครับเลออนบอยโอ้ปาระเบิดลูกแรกไปก่อนแล้วผมแล้วได้ไปแล้วบอมอีกลูกหนึ่งโอ้ชัวร์ แล้วได้เลออนบอยโอ้
โอ้
ย
ย
โอ้ยแล้วเอ็กคอร์สบอกว่าอย่านะฉันมาเอง
ทันนะ
โอ้ แล้วเจโมเนี่ยเป็นตัวที่นิ่งที่สุดแล้วด้วยครับ โอ
เปียะฮะ
้แล้วกดไปหนึ่งหัวผมโอ้แล้วกดไปอีกหนึ่งหัวเจโมยิงอะไรวะนั่น
โอ้ลั่นเหมือนกันครับเจโมครับ
โอ้
โอ
แล้วโดนออเทคขึ้นมายิง2เม็ดแป๊ะแป๊ะ
้ย